อ่ะมา แปดแรกขวาไปนะคะแมมโบชะชะช่ามี3 8เต้น 4 ทิศ จ้าขวามือนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3ถอย5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มใหม่1 2 3 4 5 6 7ยก1 2 3ถอย5 6 7โยก1 2 3 4 5 6 7ตึ๊ด1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4ถอย5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7ตึ๊ด1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7โยก1 2 3 4 5 6 7 8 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 1ใหม่2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7โยก1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
โยกไม่ได้ฉันโยกไม่ได้